ติชนรายสัปดาห์
โอ้โห
ตึฮือฮากันมากครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมันมีละครเรื่องหนึ่ง
ครับ อ่า
มันมีละครเรื่องหนึ่งทางช่องสาม
ใช่
อ่ะ
เรื่องอะไรฮะพี่เก๋
มนต์รัก
หนองผักขยง
น้องผักขยง
อ่า
มาณเดชน์เล่นเรื่องของเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องอีสานซึ่งมีซับไทย
ณเดชน์เล่น ดังมากนะ
เอ้าณเดชน์พูดอีสานน่ะ
อ่
เออ
ก็ดังดิ
า
นะ
อ่า
ใช่ไหม
แต่ปรากฏว่า
เสียดายนางเอกไม่ใช่ยาย่า
เรามีหน้าปกของมติชนให้ดูหรือเปล่า
อ่าฮะ
ครับ
เป็นมนรักหนองผักขยะแขยงฮะ
อืม
<laughs> เออแล้วประเด็นมันเกี่ยวอะไรกันพี่กับเรื่องนี้
เขาก็เล่นให้ดูไงเขาก็เล่นให้ดูว่าเรื่องเป็นยังไง
อ๋อ อ่
อืม
นะ
า
อืม
ฮะเขาบอกว่าศึกมนต์รักหนองผักขยะแขยงเนี่ยมาจากการวิเคราะห์ของมติชน
นะ อ่า
มติชนนี่นะฮะปกเขา ล้ำมากไม่ใช่ล้ำด้วยเทคนิคกราฟิกนะ
ต้องเก็บไว้นะ
เออ
อ่า
ล้ำด้วยไอเดียนะ
เออ
นะฮะ
ครับ
อืม
นะฮะเขาก็บอกเลยเนี่ยว่าเรื่องมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็คือเล่าเรื่องของสามวันการอภิปรายงบประมาณ
อภิปรายอย่างราชสีห์ลงคะแนนอย่างกับหนู
อืม
<laughs>
มันก็เป็น
เออ
ไม่คือหนูธรรมดาก็ว่าแย่แล้วว่าหนูที่เขาพูดถึงนี่มันมีนัยยะแฝงอีก
ปัญหาว่า
อ่
หนูอนุทินเหรอ
เออมั้งไม่รู้
า
อืม
นะฮะ
อืม ครับแต่ว่าที่แน่ๆมันก็มาจากกรณีที่มันมีข้อไม่ลงรอยกันแหละระหว่างทั้งตัวของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคพลังประชารัฐ
นะฮะ ครับ
แล้วก็พรรคภูมิใจไทยอย่าลืมนะครับพรรคภูมิใจไทยคุมกระทรวงทั้งคมนาคมทั้งสาธารณสุขแต่ปรากฏว่ากระทรวงเหล่านี้ถูกตัดงบลดลงมาไง
ครับ ครับ
ใช่
อืมนะครับ
นะฮะก็ทำให้ท่าทีของอย่างเช่นคุณชาดาไทยเศรษฐ์ใช่ไหมสสอุทัยธานีนี่ถึงขั้นก็บอกว่า
ครับ
กลับบ้านเถอะ
ในเมื่อเขาไม่รักอนุทินแล้วเราก็กลับบ้านเรากันเถอะนะฮะไม่ทราบว่าบ้านแกอยู่ไหนนะ
อืม
อืม
อุทัยอุทัย
อืมอุทัยใช่ไหม
อืม
อืม
ไม่ไม่บ้านคุณอนุทินอยู่อุทัยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไปอยู่นั่นแล้วกันเลี้ยงวัวไป
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ นะแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีสสรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะของพรรคภูมิใจไทยอย่างคุณแบท
นะฮะ ฮะ
คุณแบทอ่า
พาราดอนอะไรเงี้ยนะครับก็จัดหนักเต็มที่นะฮะ
ครับ
ทุกคนก็คาดหวังว่าการอภิปรายเนี่ยจะเผ็ดร้อนไม่พอเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีการแสดงท่าทีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆแต่กลับกลายเป็นว่ายกมือให้กันอย่าง
ครับ อืม อืมก็ ก็อยากจะบอกบอกคุณชาดากับคุณแบทว่าในเมื่อเขาไม่รักเราแล้วก็ย้ายมาเพื่อไทยเถอะครับ
พร้อมเพรียง แอ
ใช่ไหม
อืม
หรือ
นะ
อืม
ก้าวไกลก็ได้นะครับเสรีรวมไทยก็ยังมีนะครับ
นะฮะ
อืมแต่
นะครับ
ก็เลยโดนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
นะ
เอ่อจากก้าวไกล
ครับ
ก็จัดแถมให้ด้วย
แซะไงฮะ
ครับ
แหม
นะฮะ นะ
อภิปรายกันเอ่อผมได้ยินแว่วเสียงลำโพงว่าท่านแต่ละท่านอภิปรายความเหลวแหลกมามากมายแต่ท่านก็ยังจะลงคะแนนนั่นก็เท่ากับว่าเป็นเพียงแค่โรงลิเกท่านอภิปรายอย่างกับราชสีห์ลงคะแนนอย่างกับหนู
นะฮะ นะฮะแต่หลายคนเขาก็บอกว่าจะเอาอะไรกับคนกลุ่มนี้นะครับอย่างที่มติชนเขาวิเคราะห์ว่า แม่เราจำกันได้ไหมฮะกรณีการพิจารณาวาระที่สามของการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อคุณชาดาทิ้งบอมกลางที่ประชุมว่าผมคงไม่ร่วมสังฆกรรมกับพวกช่อฉนศรีธนญชัยโกหกปลิ้นป้อน
ครับ ครับ ฮะ
ไร้สาระสิ้นดีและนี่คือสภาโจ๊กยกให้ไหมฮะ
ครับ
อืมอืม
<laughs> นะเพราะฉะนั้นก็ เป็นความหวือหวาใช่ไหม
อืม
นะฮะในการเล่นไปอาจจะสะท้อนแหละนะครับมันคงมีแรงกดดันมาจากประชาชนในพื้นที่มาระดับหนึ่งนะฮะแต่ถามว่ามีประโยชน์อะไรถ้าเอาสิ่งที่ประชาชนเป็นกังวลออกมาวิพากษ์วิจารณ์แต่คุณไม่
อืม
action บนสิ่งนั้น
อืมไม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ในบทความของมติชนในในมนรักหนองผักขยะแขยงเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีการเอ่อเรียกว่ากระทบกระทั่งกันในสภา
นะฮะ อืม
คนที่กลายเป็นตัวเชื่อมกลับเป็นคุณอนุทินชาญวีรกุล
เองเหรอฮะ
ใช่นี่คือคุณอนุทินเนี่ยพยายามที่จะ
อ๋อ ประนีประนอมเหรอฮะ
ประนีประนอมประสานประโยชน์ แล้วก็โอภาปราศัยทุกครั้ง
อ๋อ
แล้วก็ทุกครั้งที่เราเห็นการปรากฏกายของคุณอนุทินเคียงข้างพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสคือแบบนะ
อ่า
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น กรณีที่คุณอนุทินพูด walk in ได้พลเอกประยุทธ์บอกว่า on site registration ก็ไม่
อืม
นะ
ว่าอะไรทั้งสิ้นคือไม่มีการออกมาตอบโต้อะไรเลยไง
เออ นะมีมีฮึดฮัดอยู่นิดช่วงหนึ่ง
อ่า
นะฮะแล้วก็แต่พอหลังอภิปรายนี้รู้สึกเหมือนแบบท่าทีคุณอนุทินเปลี่ยนแล้วกลับมานิ่มอีกแล้ว
อืม อืม
นะฮะ
อืม
เออ
นะ ก็เป็นมนรักแล้วฮะ
มันรัก
ไม่รู้มีมนอะไรกัน
ทั้งรักทั้งเกลียด
อืม
อันนี้คือตบจูบฮะ
อืม
ตบจูบเหรอฮะ
คือเขาโดนเขาตบแล้วก็จูบตัวเองนะฮะ
เออ
นะ
คือโดนเขาตบแล้วไปจูบเขาด้วยนะ
อ่ะ
อืม
ใช่ไหมคือตบจูบเนี่ยมีแต่เขาตบเราแล้วเขาจูบเราใช่ไหม
ใช่สำหรับภูมิใจไทยนะ ใช่ไหมทั้งทั้ง
อืม
อันนี้คือโดนเขาตบแล้วเดินไปจูบเขาอีก
ที่ ทั้งทั้งที่ช่วงหนึ่งนี้ภูมิใจไทยนี่โอ้โหได้เปรียบมหาศาลเลยนะตอนกลุ่มดาวเลอร์เขาวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมอภิปรายรัฐมนตรีของภูมิใจไทยโอ้โหคุณอนุทินขี่เลยนะขี่บิ๊กป้อมเลยตอนนั้นผมจำได้
อืมไม่
โอ้โหสถานการณ์พลิกฮะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในการอภิปรายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนบอกว่านี่หรือเปล่ามันเป็นการใช้สงครามตัวแทนคือคุณอนุทินก็เล่นบทหนึ่งแต่ว่าก็ให้ลูกพรรคเล่นอีกบทหนึ่ง
อ่า เล่นอีกบทหนึ่งอ่
อ่าเป็น
แล้ว
า
ไป
ไงอ่ะ
เป็นคลื่นใต้น้ำจัดไป
เป็นคลื่นใต้น้ำโชว์กันไงเป็นโชว์
ก็ได้เท่านี้แหละ
นะฮะ
คือพูดยังไงถ้าพลังประชารัฐไม่เพลี่ยงพล้ำรอบหน้านะดุลมันอยู่อย่างเงี้ยผมก็
เหรอ
อืม
ยังบอกย้ำว่าตัวแปรคือเพื่อไทยเหมือนเดิมถ้าเพื่อไทยคะแนนไม่ลดนะมีลุ้นนะก็จะล็อกกันอยู่อย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
ประชาธิปัตย์ก็จะโดนภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐกินไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ถ้าพลังประชารัฐพลาดด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนคุณจะได้ดูว่าคุณอนุทินเองเนี่ยจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง
อืม ไม่แต่มันก็มีข่าวลือออกมาใช่ไหมอาจารย์วิโรจน์อาจารย์พีทที่พูดถึงการปรับครม.ซึ่งถึงการจะปรับคุณอนุทินออกจากรัฐมนตรีสาธารณสุขนะ
ต่อให้ปราบออกเขาก็ไม่ทำอะไรหรอกเขาก็อยู่ของเขาไปอย่างเงี้ย
นะฮะ อืม
จริงเขาก็ทนไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเขายังมีคมนาคมอยู่ในมือ
อืม
อ่า
ถูกไหมเขายังมีพรรคอื่นอยู่เขาเขายังมี
หรือหรือกัญชาปลดล็อกแล้วตามที่เป็นโปรเจกต์ของพรรคตอนช่วงหาเสียงอันนั้นหลุดแล้ว
ก็นั่นแหละก็ขายคอกัญชาต่อไป
อ่า
จริงนะผมจะบอกให้ว่ารอบหน้าเนี่ยถ้าพลังประชารัฐไม่ไม่พลิกเกมนะภูมิใจไทยก็จะไปเซาะไปอย่างเงี้ยเท่านี้
นะฮะ อ่า
อืม
แต่ถ้าถ้าพลังประชารัฐเพลี่ยงพล้ำภูมิใจไทยก็ได้เท่านั้นนะเว้นแต่ว่าจะ
อ่า
อืม
ไปดูดเอาฝั่งพลังประชารัฐเข้ามาได้
อืม
อืม
ซึ่งอันนั้นอาจจะมันเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างกับพลังประชารัฐทางใดทางหนึ่งในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านที่กำลังจะถึงเนี่ย
อืม
พรรคเดียวที่จะมีศักยภาพ นะฮะก็คือภูมิใจไทย
อืม
อืม
พอประชาธิปัตย์เนี่ยตัดทิ้งไปก็ต้องดูว่าพรรคใหม่ที่เตรียมจะตั้งจากแก๊งมหาไทยอ่ะจะรอดหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ถ้าไม่รอดภูมิใจไทยก็จะเป็น proxy ใหญ่ของฝั่งพลังประชารัฐนั่นแหละ
อืม
ฉะนั้นเขาก็ต้องญาติดีกับทางนั้นเขาจะมาแคร์อะไรกับประชาชนอย่างพวกเรา ใช่ไหมฐานเสียงในคะแนนอื่นเขามีของเขาในท้องถิ่นทุกที่อยู่แล้ว
อืม ครับ
เขามีหัวคะแนนซึ่งอกหักจากการขึ้นเป็น ตัวแทนของพรรคอย่างประชาธิปัตย์ใช่ไหม
อืม
อย่างพลังประชารัฐเขาก็เทมาภูมิใจไทยอยู่แล้วพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรครอจังหวะอย่างเดียว
อืม
ฉะนั้นพลังประชารัฐพลาดไม่ได้นะถ้าพลาดนี้โดนภูมิใจไทยตลบหลัง
อืม
อืม
ในการเลือกตั้ง
อืม
แต่ถ้าไม่พลาดภูมิใจไทยก็จะแหะๆไปเงี้ยเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งมันก็แปลกนะคือตอนนี้เหมือนกับว่าภูมิใจไทยก็ยอมให้เขาแบบ
เขาทำทุกอย่างอ่ะยอมทุกอย่างอยู่แล้ว
เล่นไม่ไม่ไม่คือเล่นบทเหมือนกับเป็นนางเอกอะถูกทำร้ายถูก
อืม
ใช่
อ่า
ย่ำยีแต่ว่าแล้วก็เดิน
ยิ้มสู้ไปยิ้มสู้สวยๆหล่อๆไป
ยิ้มสู้ไปเนี่ยเออคือแบบคนด่าด่าด่าการบริหารจัดการแต่ก็ไปด่าอนุทินไม่ด่าผอสบคซึ่งประหลาดไง
อ่าใช่ แปลกมากนะแต่แต่แต่บางทีคุณอนุทินก็ต้องสมควรเหมือนกันนะพี่เก๋
เอออย่าง
อันนี้ต้องต้องต้องสมควรนะอย่างเมื่อวันศุกร์อย่างเงี้ยที่แกออกมาพูดว่ามีที่ไหนบ้านเราเต็งม้าตัวเดียวมีตั้งหลายตัวเห็นไหมจอห์นสันแอนด์จอห์นสันผ่านแล้วอะไรเฮ้ยมันยังไม่ได้ออกมาสู่ตลาด
เออ
ถูกไหมคุณจะบอกว่าไอ้ผ่านอย.เนี่ยถือว่าเราไม่ได้เต็งอะไรนะแทงม้าตัวเดียวนะไม่ใช่คือ
เออ อืม
บางทีแกก็สมควรโดนเหมือนกันนะพี่
อืม
ก็ใช่ไง
นะฮะ
แต่เขาพูดเขาไม่ได้แคร์ไงที่
เออ อืม
อืม
ทุกวันนี้เขาพูดอะเขาไม่ได้แคร์เรา
อืม
อืม
ใช่ไหมเขาพูดไปเพราะว่า เขายังมีฐานเสียงของเขาอยู่
โอ้
อืมครับ
เหรอฮะ
เพราะเท่านั้นเอง
อ่า
ฐานเสียงก็กิน
อ่า